สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่สวนครับ มาดูถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวผมก็ ไม่ค่อยเก็บแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยสวย แล้วก็ราคาไม่ค่อยดีครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บครับ เว้นหลายวัน แล้วก็บางทีก็จะหยุดเลยครับ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยสวย แล้วแล้วก็ราคาไม่ค่อยดีครับ ช่วงนี้ราคาแย่ครับ เก็บไปก็เสียเวลาครับ ผมที่ผมปล่อยไว้ครับ ลูกใหญ่เท่านิ้วโป้เลย แต่เอาไปตำส้มน่าจะอร่อยมากครับเนี่ย ยาว สวยครับ แต่ลูกใหญ่เขาไม่เอาครับแม่ค้า จะเอาลูกเล็กๆ ลูกใหญ่เขาเอาไปก็ขายไม่ได้ครับนี่มันลูกใหญ่แบบนี้ครับ ขายไม่ได้ แบบนี้ ถ้าไปตำส้มจะอร่อยมากครับ แต่ผมไม่เอาครับ ไม่เก็บ ก็จะเอาลูกขนาดนี้ครับ พ่อค้าแม่ค้า แต่ลูกขนาดนี้ใหญ่เกินครับ ตอนนี้ก็ผมเว้นมาตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์อีกครับ หลายวันเลย สี่ห้าวัน ดูสภาพครับ ถ้าเก็บก็ได้อยู่ประมาณ สิบยี่สิบ โลครับ ก็ไม่ไม่คุ้มครับ ดูแล้วก็ไม่คุ้มครับ ก็จะฉีดยาทิ้งปลูกพริกดีกว่าครับ เพราะว่าพริกขี้หนูเราปลูกแล้วก็แล้วเลยครับ ไม่ต้องมา เพราะว่าอันหนึ่งก็คือค้างมันมันล้ม ค้างมันผุ เนี่ยที่รอยมันผุมันหัก เพราะว่าเป็นค้างค้างเก่าครับ สวยเลยครับ มันก็ดกจริงอยู่ครับ เพราะว่าถ้าเราเว้นหลายวันแต่ว่ามันใหญ่ แม่ค้าเขาไม่เอาครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปตำส้ม เก็บไว้กินก่อนครับ ผมจะเอาแต่ลูกสวยๆครับ ปลอดสารพิษครับ ไม่ได้ฉีดยา ดูแล้วดอกก็ไม่ค่อยมีครับ ก็คิดว่าคงจะไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่า เก็บไปก็ไม่คุ้ม เสียเวลาครับ ค้างมันล้มครับ ค้างล้มเยอะเลย เพราะว่าเป็นค้างเก่าเสื้อเก่า ไม้ไม้มันผุครับ นี่ครับได้นะครับ ผมจะเอาไปตำส้ม ไปผัดใส่น้ำมันหอย นี่ครับ ลูกใหญ่มากครับ เพราะว่าเว้นเว้นหลายหลายวันครับ มันฝ่อครับ ถ้าฝ่อแล้วกินไม่อร่อยครับ แต่ก็ถ้าไปตำส้มมันจะอร่อยมากครับ นี่ครับก็เป็นสภาพค้างที่ล้มแล้ว ก็ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูร่องใหม่ เอาแต่ลูกสวยๆนี่ครับ เดี๋ยวเข้าร่องนี้ดีกว่า ลูกยาวดิ แต่ลูกยาวแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าไม่เอานะ ไม่ไม่เอาเลยครับนี่ลูกใหญ่โปลุปะละ แบบนี้ก็ไม่เอาครับพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะเอาลูกเล็กๆครับ นี่ ลูกเล็กๆแบบเนี้ย เล็กมากครับเขาจะเอาแต่ลูกใหญ่ๆเขาทิ้งเลยครับเอาเขาก็ ไป ให้อีกราคาหนึ่งครับก็ไม่คุ้ม ผมก็เก็บไว้กินครับเพราะว่าเดี๋ยวจะฉีดยาทิ้งแล้ว โอ้ทางนี้ดกมากเลย เดี๋ยววางไว้ก่อนไม่มีมือถือ เพราะว่าไม่ได้เอายางรัดมาด้วย นี่ครับ ดูครับห้อย แบบนี้คือคือพ่อค้าแม่ค้าไม่เอาแล้วนะครับ เห็นว่าดกๆสวยๆแบบนี้คือแม่ค้าไม่เอาครับ เพราะว่ามันใหญ่เกิน นี่ครับค้างล้ม โดนฝนตกบ่อยขนาดลมไม่แรงครับล้มเพราะว่าเป็นค้างค้างเก่า ค้างถั่วเก่าปีที่แล้วไม้ผุเสือกผุตะข่ายก็ผุไปตาม ก็ มัน ดูแล้วเขาก็ จะรื้อใหม่ดีกว่าครับผมว่ารื้อใหม่แล้วก็จะปลูกพริก ฉีดยาให้โล่งเลยแล้วก็จะปลูกพริกขี้หนูสวนดีกว่า เก็บได้สองสามปีได้ครับถ้าดูแลดีๆราคาก็แพงครับกิโลละร้อย ร้อยยี่สิบบาทมั้งตอนเนี้ยพริกขี้หนูสวน นี่ครับคลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูถั่วฝักยาวที่เว้นไว้หนึ่งอาทิตย์ ดูสภาพไม่ได้เลยครับค้างล้ม ลูกใหญ่ครับคลิปนี้คงสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ